บทที่สามสิบสาม อวตาร ผู้คนที่อาศัยอยู่ในดาวดวงนั้น จะมีร่างกายที่ใหญ่โตกว่าพวกเราประมาณสองเท่า เราเรียกพวกเขาว่า เนฟาลามา ส่วนมนุษย์โลกจะเรียกพวกเขาว่ายักษ์ ในอดีต คนเผ่ายักษ์เคยมาอาศัยอยู่ร่วมกับเธอ แต่เนื่องจากมีความแตกต่างทางกายภาพค่อนข้างมาก คือตัวใหญ่ เสียงใหญ่ หูกาง ประกอบกับสภาพแรงโน้มถ่วงของโลกที่ไม่เอื้อต่อเผ่าพันธุ์ของพวกเขา คือเขาจะรู้สึกว่าตัวเองมีน้ำหนักมากกว่าปกติ เวลาทำงานอะไรจะเหนื่อยง่าย การเคลื่อนไหวจึงเชื่องช้ากว่าตอนที่อยู่บนโลกของเขา เหตุนี้จึงทำให้พันธุกรรมของเขาค่อยๆเสื่อมลงในเวลาไม่นาน สุดท้ายสมาพันธ์จักรวาลจึงมีมติให้เขาย้ายกลับไปถิ่นฐานเดิม จะมีเหลืออยู่บ้าง ก็เฉพาะบางคนที่แคระแกร็นและผสมข้ามสาย จนมีขนาดที่ใกล้เคียงกับมนุษย์ไปแล้ว ท่านโพเชตอบ อย่างนี้เองหรือครับ แล้วรูปเทวดาที่รายล้อมอยู่ล่ะครับ หมายถึงใคร เวลาที่ฉันมา ฉันไม่ได้มาคนเดียว ฉันมาพร้อมกับรูปธรรมชั้นสูงจำนวนมาก และในบรรดารูปธรรมจำนวนมากเหล่านั้น จะมีเพียง ยี่สิบสี่ รูปธรรมที่มีความผูกพันแบบพิเศษกับฉัน ที่จริง คนในอดีตรู้เรื่องพวกนี้ดี พวกเขาจึงบันทึกเรื่องราวไว้ ผ่านคติความเชื่อและเรื่องราวปรัมปราต่างๆ และหนึ่งใน ยี่สิบสี่ คนนั้น ก็มีเธออยู่ด้วย เขาพูดแบบเพิ่มข้อสงสัยให้กับผม มีผมอยู่ด้วย และมีความผูกพันแบบพิเศษกับท่านด้วย มันหมายความว่าอย่างไรครับ ผมถาม พวกเธอเรียกความผูกพันแบบใกล้ชิดลักษณะนี้ว่า อวตาร ซึ่งความหมายที่พวกเธอเข้าใจกันคือ เธอแบ่งภาคมาจากตัวฉัน ซึ่งก็จริง เพราะฉันคือรูปแบบทางพลังงานตั้งต้นของเธอ และของทุกๆคนบนโลกด้วย แต่ความหมายที่แท้จริง คือการที่เธอและเพื่อนๆของเธออีก ยี่สิบสาม คน ได้รับความไว้วางใจจากฉัน ให้มาทำภารกิจบางอย่างแทนตัวฉัน ซึ่งบางคนถึงกับอาสาไปเกิดเป็นมนุษย์ โดยมีฉันสนับสนุนอยู่เบื้องหลัง เหมือนกับที่ฉันกำลังปฏิบัติกับเธออยู่ในขณะนี้ เธอคือผู้ที่มีความผูกพันกับฉัน และรับอาสาไปทำหน้าที่บางอย่างแทนฉัน ฉันจึงต้องนำพาเธอไปทำความเข้าใจสิ่งต่างๆ เพื่อย้ำเตือนความทรงจำก่อนที่เธอจะเริ่มงาน และในตำนานก็มีการบันทึกเรื่องราวของเธอไว้ว่า เธอคืออวตารคนสุดท้ายของมหายุคเก่า หรือเป็นคนที่สิบของฉัน ก่อนที่จะก้าวเข้าสู่มหายุคใหม่ ส่วนที่เหลืออีกสิบสี่คนนั้นยังไม่ถึงเวลาของเขา ดังนั้นคำว่าอวตารจึงมีความหมายตามนี้ เขาตอบ เรื่องมันซับซ้อนซ่อนเงื่อนจังเลยนะครับ ผมแสดงความเห็น เธอแค่ฟังผ่านๆเพื่อเป็นข้อมูลก็พอ เพราะวันหนึ่งที่เธอเกิดสภาวะความเข้าใจแล้ว เธอถึงจะนึกขึ้นได้ว่าเธอเคยรู้เรื่องนี้มาแล้ว จากการบอกเล่าของฉัน เขาพูด แต่พอท่านพูดให้ฟัง ผมก็เกิดความกระหายใคร่รู้อย่างมากนะสิครับ ผมตอบ เอาเป็นว่าคนที่ได้ชื่อว่าเป็นอวตารของฉัน และมีความเชื่อมโยงกับเธอมากที่สุดก็คือ คนที่เธอเรียกเขาว่า พระพุทธเจ้า โอ้ ยิ่งเป็นเรื่องพระพุทธเจ้า ยิ่งทำให้ผมสนใจอยากรู้อยากเห็นมากขึ้นไปอีก ท่านโปรดเล่าให้ผมฟังหน่อยได้ไหมครับ ผมพูดด้วยความตื่นเต้น รายละเอียดแบบเจาะลึกนั้น เราค่อยเดินทางย้อนไปดูให้เห็นกับตากันดีกว่า แต่ฉันจะเล่ากระบวนการการเกิดของเธอให้ฟังก่อน เพื่อเป็นข้อมูลเบื้องต้นก็แล้วกัน เขาพูด ดีครับ ดีครับ ในบรรดาคนที่จะมาทำหน้าที่แทนฉันทั้งหมด ยี่สิบสี่ คนนั้น มีเพียง ห้า คนที่อาสาไปเกิดเป็นมนุษย์ ส่วนอีก สิบเก้า คนจะเป็นในลักษณะเหมือนปลอมตัวเป็นมนุษย์ เพื่อทำภารกิจอะไรบางอย่างเท่านั้น ดังนั้น จิตสำนึก จิตวิญญาณของเขาจะยังรู้สึกว่าเป็นเขาอยู่ ซึ่งมันจะต่างกับ ห้า คนที่อาสาไปเกิดเป็นมนุษย์ เพราะเขาจะลืมทุกสิ่ง เหมือนกับที่มนุษย์ทุกคนเป็นกัน แต่การจะไปเกิดแบบนี้ได้ จะต้องมีกระบวนการที่ซับซ้อน ซึ่งมันเป็นเทคโนโลยีทางชีวภาพผสมกับจิตวิญญาณวิทยา โดยวิธีการทำนั้น ฉันขอไม่เล่าตรงนี้ เพราะมีรายละเอียดค่อนข้างมาก ตอนนั้นพวกเธอมาในบทบาทของผู้ดูแลโลก ไม่ได้มาด้วยการอาสามาเกิดจากต้นกำเนิด แต่พวกเธอทั้งห้ามีความปรารถนาที่จะทำภารกิจแทนฉัน ครั้งนั้นฉันจึงได้ใช้วิธีปลูกถ่ายธาตุตั้งต้นแห่งดวงจิตของเธอทั้งห้า เข้าไปปฏิสนธิในภพชาติแรกของมนุษย์ที่มีธาตุพื้นฐานเป็นสัตว์โลก เพื่อภพชาติถัดไปจะได้เกิดเป็นมนุษย์ที่อยู่ในสภาวะแห่งการลืมได้สมบูรณ์แบบ โดยคนที่หนึ่ง ฉันเอาธาตุตั้งต้นของสัตว์ปีก คือไก่ ซึ่งมีธาตุตั้งต้นเป็นธาตุลม คนที่สอง ฉันเอาธาตุตั้งต้นของสัตว์เลื้อยคลานที่มีพิษขนาดใหญ่กว่างูทั่วๆไป ซึ่งมีธาตุตั้งต้นเป็นธาตุไฟ คนที่สาม ฉันเอาธาตุตั้งต้นของสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำคือเต่า ซึ่งมีธาตุตั้งต้นเป็นธาตุน้ำมาบรรจุ คนที่สี่ ฉันเอาธาตุตั้งต้นของสัตว์บกเลี้ยงลูกด้วยนม ที่กินพืชคือวัวมาปลูกถ่ายไว้ ซึ่งมีธาตุตั้งต้นเป็นธาตุดิน และคนสุดท้ายคนที่ห้า ฉันเอาธาตุตั้งต้นของสัตว์บกที่กินเนื้อคือสิงโต ซึ่งมีธาตุตั้งต้นเป็นธาตุทอง และนี่จึงเป็นที่มาว่า ทำไมพวกเธอจึงมีแท่งผลึกแห่งความทรงจำเป็นของตนเองปรากฏอยู่บนโลก และเธอก็มีสิทธิ์มีเสียงในการขับเคลื่อนโลกได้โดยชอบธรรม ท่านโพเชอธิบาย น่าทึ่งมากเลยครับ ผมพูดแสดงความแปลกใจ เอาเท่านี้ก่อน รายละเอียดค่อยๆไปดูเอาเอง เขาพูด หลังจากที่ได้ยินเสียงคนตะโกนจากนอกอุโบสถมาว่า พระราชาเสด็จแล้ว ไม่นานผมก็เห็นเสนาบดีหลายคนเดินเข้ามาในโบสถ์พร้อมกับข้าราชบริพารที่ช่วยกันยกตั่งไม้ปิดทองทั้งตัวขนาดไม่ใหญ่นักเข้ามาด้วย จากนั้นเสนาบดีคนหนึ่งก็เดินตรงมายังผม ท่านไกรสร ท่านมานั่งตรงนี้ เหนือหัวจะประทับและทอดพระเนตรพระพุทธรูปณจุดนี้ เสนาบดีคนนั้นพูดพร้อมกับชี้ไปที่ด้านข้างตั่ง ขอรับ ผมได้ยินเสียงของผมตอบกลับ และรู้ว่าขณะนี้ตัวผมชื่อไกรสร ขณะที่คนทั้งหมดในอุโบสถอยู่ในความเงียบ ไม่มีใครทำอะไร ไม่มีใครพูดอะไร ต่างคนต่างนั่งพับเพียบ และก้มหัวเอามือสองข้างกุมไว้ที่หน้าตัก สมเด็จพระอินทราชาเจ้าเสด็จแล้ว หนึ่งในเสนาบดีที่ยืนอยู่หน้าประตูตะโกนออกมา ผมเหลือบมองออกไปที่ช่องประตู ก็เห็นภาพของชายฉกรรจ์หลายสิบคน กำลังวางเกี้ยวลงกับพื้น และเห็นชายชราอายุราวแปดสิบปี ค่อยๆเดินลงมาโดยมีนางสนมหลายคน คอยประคองเข้ามาในโบสถ์ จากนั้นเขาก็เดินตรงมายังตั่งที่เตรียมไว้ ซึ่งมันตั้งอยู่ข้างๆผมพอดี ขณะที่เขาเดินเข้ามา ทุกคนกำลังหมอบกราบอยู่ที่พื้นห้อง ก็เปล่งเสียงขึ้นมาพร้อมกันว่า ขอเจ้าเหนือหัวทรงพระเจริญ อืม ช่างน่าประทับใจจริงๆ งดงามกว่าที่ฉันจินตนาการไว้มากทีเดียว เสียงของพระราชาพูดขึ้น ก่อนที่จะทรุดตัวลงกับพื้น และกราบพระพุทธรูปองค์นั้นสามครั้ง ทำให้ทุกคนในห้อง พร้อมใจกันหันหน้าไปทางพระพุทธรูป แล้วกราบสามครั้งเช่นกัน ช่างเป็นพุทธประติมาที่งดงามและเปี่ยมด้วยบารมีจริงๆ ข้าขอบใจเจ้านะ ที่ทำให้ข้ามีโอกาสได้ชื่นชมพระบารมีของพระองค์ ผ่านฝีมือของเจ้า ไกรสร พระราชาหันมาพูดกับผมโดยที่ผมยังคงนั่งอยู่กับพื้น รับด้วยเกล้าพะยะค่ะ ไกรสรตอบ จากนั้นผมก็เห็นนางสนมหลายคนค่อยๆคลานเข้ามา เพื่อที่จะประคองพระราชาให้ลุกขึ้นไปนั่งบนตั่งที่เตรียมไว้ ไม่ต้อง ข้าไม่กล้านั่งบนนั้น ต่อหน้าพระพักตร์ของพระองค์ดอก เขาหันไปพูดกับนางสนมที่กำลังประคองเขาให้ลุกขึ้น นี่คงเป็นโอกาสเดียวในบั้นปลายชีวิตของข้าที่จะทำสิ่งนี้เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ตลอดชีวิตของข้าไม่เคยนึกถึงพระองค์มาก่อน จนกระทั่งเจ้ามาบอกกับข้าว่ายังมีองค์พระศรี Areeya Metaya อีกพระองค์หนึ่งที่จะเสด็จมาอุบัติเป็นพระพุทธเจ้าในกาลอนาคต ขอบใจเจ้าจริงๆ ที่ทำให้ข้าได้มีโอกาสทำสิ่งนี้ ถึงแม้ว่าจะเป็นเพียงการได้ชื่นชมพระบารมีผ่านรูปจำลองนี้ ข้าก็รู้สึกปลาบปลื้ม จนแทบจะกลั้นน้ำตาแห่งความปีตินี้ไม่อยู่ เขาหันมาพูดกับผมด้วยดวงตาที่กำลังเอ่อด้วยน้ำตา รับด้วยเกล้าพะยะค่ะ เสียงไกรสรตอบรับ สิ่งที่ข้าได้กระทำในครั้งนี้ หวังว่าจะเป็นเครื่องย้ำเตือนให้กับอนุชนรุ่นหลังได้รำลึกถึงพระองค์ ขอให้พุทธสักขีแห่งนี้จงยั่งยืนสถาพร จวบจนวันที่พระองค์จะเสด็จมาอุบัติเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตด้วยเถิด สาธุ เขาพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ พร้อมกับยกมือพนมท่วมหัวเพื่อสาธุการ สาธุ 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 ทันทีที่พระอินทราชาพูดจบ ทุกคนที่อยู่ในโบสถ์ทั้งหมด ก็พร้อมใจกันกล่าวคำสาธุอย่างพร้อมเพรียงกัน